กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พบกับผมแบ็คลิสติกเช่นเคยนะกับเกม Black Clover M Rise of Wizard King แล้วก็อยู่กันในตู้แดงอย่างน้องโนเอลธาตุแสงนั่นเองครับโดยสำหรับตู้นี้เนี่ยจริงๆมันจะมีอยู่ประมาณ2การ์ดใช่ไหมการ์ดน้องเนี่ยจะอยู่ในตู้อีเวนต์แล้วก็จะอยู่ในตู้พวกนี้ด้วยนะครับผมมันจะเป็นการ์ดที่แตกต่างกันถามว่ามันใช้งานได้ไหมเอาจริงๆเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องการ์ดผมมองว่ามันสามารถใช้งานได้ทั้งคู่นะครับผมแต่ถามว่าตัวไหนดีกว่าแน่นอนครับว่าการ์ดที่อยู่ในตู้เนี่ยจะดีกว่าอยู่แล้วแต่ถามว่านอกตู้เนี่ยมันก็ใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละแล้วถามว่า damage มันต่างกันไหมอันนี้ damage จะไม่ได้ต่างกันอยู่แล้วครับเพราะว่าเรื่องความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยอาณาเขตสมบูรณ์จะเหมือนกันนะครับแต่ skill ติดตัวของการ์ดเนี่ยจะไม่เหมือนกันตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี stack หอกมังกรทะเลอยู่แล้วเราไปจิ้มศัตรูก็มีโอกาส 50% เนาะที่มีการยั่วยุก็ขึ้นอยู่กับตามที่เราขัดด้วยอันนี้ถ้าเกิดว่ายั่วยุใส่ศัตรูแล้วศัตรูเนี่ยก็จะเลือกโนเอลเป็นเป้าหมายหลักใช่ไหมล่ะก็ทำให้น้องโนเอลเนี่ยเก็บ stack มังกรได้จากการที่ฝ่ายศัตรูโจมตีเขานั่นเองครับผมก็จะทำให้ดีกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดอีเวนต์เนี่ยมันจะได้รับเงินยูนเอาง่ายๆคือจริงๆเราเล่นตัวไหนก็ได้นะครับผมแต่ตัวนี้จะดีกว่าเนาะการ์ดประจำตัวอย่างที่ผมบอกไปครับว่าการ์ดประจำตัวไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นจริงๆเรามีขัด1ขัด2ขัด3ก็ได้แล้วไม่เหมือนกับทางด้านของการ์ดตู้แดงอื่นๆที่มันบังคับให้ขัด5เนาะไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยนะขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองเลยนะร้านยังเปิดบริการ24ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วไปใช้บริการกันทีนี้นะครับผมเราไปกดกันดีกว่าเราไปกดเริ่มต้นที่10ใบแรกครับตอนนี้เราจะกดแบบหมดตูดเลยนะสิ่งที่ผมต้องการก็คือน้องโนเอล5ดาว <laughs> 5ดาวเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าน้อง5ดาวก็เสร็จไปที่เรียบร้อยปึ๊บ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 โอเคเกลือไปแล้วครับผมไม่แตกใน <laughs> ประตูแย่นะครับผมแต่น้องหนูเนี่ยใส่ชุดดีนะโอ้เสียดายว่ะโอเค10ใบแรกก็ถือว่าเกลือไปนะครับผม10ใบที่2เรียบร้อยครับผมใจสลายขอข้ามเลยแล้วกัน <laughs> เฮ้ยนะครับผมประตูเดี๋ยวนะทำไมประตูเป็นแบบนี้เนี่ยปกติผมจะไม่ค่อยเกลือตู้แดงเลยนะแต่รอบนี้แบบค่อนข้างที่จะเกลือกระทิงดำมาแล้วแต่ขอเป็นโนเอลได้ไหม <laughs> โอเคประตูดีแต่ชุดน้องหายไปไหน <laughs> สลับกันเฉยไอเวนเอ้ยไม่ออกนะครับผมใบที่30รอบนี้แม่ขอการันตีแรกเนี่ยสัก3ตัวรวมกับการันตีใช่ไหมขอให้มันออก2ตัวกันแล้วกันไปนะครับผมรอบที่เท่าไหร่40ใช่ไหมโอ้โหชุดไม่มาหนักนะรอบนี้หนักนะน้องโนเอลหนัก โอ้โหความหวังแบบว่าได้5ดาวแดงเนี่ยมันเฮ้ยได้5ดาวแดงอะไรล่ะได้5ดาวมันก็ข้างริบหรี่แล้วรอบเนี้ย ตู้ชุดดีปูเอาเหอะไหนๆมันก็ มาแล้วครับผมลุ้นว่าจะหลุดเลทหรือไม่ขอแตก2ได้ไหมจะได้นั่นแหละนั่นแหละถือว่าคุ้มนะเรากดไปเท่าไหร่50ใบใช่ไหมโอ้โหการ์ดมาก่อนเลยแล้วการ์ดของราเดสเรียบร้อยหลุดเลทไปรอบเดียว โอเคครับผมไปกันต่อครับขอเป็นหน่วยกระทิงดำได้ไหมอันนี้ไม่ใช่ครับผม อาณาจักรโคเวอร์ไม่มีใครในตอนนี้ที่เป็นระดับ SSR ไม่มีครับผมขอเป็นตัวไม่ขอการ์ดไม่ค่อยอยากได้จริงๆมาแค่การ์ดใบเดียวก็พอ การ์ดไม่ค่อยอยากได้แต่ตัวอาณาจักรโคเวอร์อีกแล้วรอบนี้ต้องมาแล้วหน่วยกระทิงดำไหม ไม่นะยังไอ้แว่นมาทำไม การ์ดเหรอยังตัวรอบนี้แหละของจริงของแท้เรียบร้อยนะครับผมแม่มดมาทำไมดาวมันล้นไปแล้วโอ้โห หลุดเลท2รอบโอ้โหได้2ลุงแต่มาทำไมก่อนโอ้โหแล้วการ์ดก็แบบ <laughs> โอ้โหเรียบร้อย โอเคนะครับผมรอบนี้เนี่ยน้องโนเอลก็ค่อนข้างที่จะเล่นผมอยู่นะเหลืออีกเท่าไหร่140แสดงว่าเรากดไป70นะครับผมก็ยังไม่ออกรุนเลทด้วย <laughs> น้อง ชุดลืมเอามาเลยไงอีหนูรอบนี้เล่นหนักจัดเลย หนักจัดเลย80ใบไม่มานะครับผมมันอาจจะไปพีคช่วงท้ายๆก็ได้เราฮึบไปก่อน <laughs> ไปกันครับผมไปต่อ รอบนี้แหละขอมาได้ไหมเรียบร้อยอีหนูใส่ชุดมาปูเหลือแค่ปูเรียบร้อย นะครับผมขอแตก3แตก4ไม่มีเลยเงียบกริบหน่วยกระทิงดำมาขอตัวแรกได้ไหมโอ้โหแม็กหน้าไปตามโนเอลมาด่วนเลย ขอดีๆขอดีๆ หน่วยกระทิงดำมานั่นแหละเฮ้ยแม็กหน้า double แม็กหน้าใจเย็นไอ้หนูอันนี้ยังไม่ออกไปกันต่อครับผมขออีก10ใบเอ้ย10ใบอะไรก่อนมาแล้ว เฮ้ยใครวะเนี่ย ก็เป็นพี่น้องฉัน จำชื่อไม่ได้แปลกๆโอเคเรียบร้อยแล้วน้องโนเอลมาเป็นที่เรียบร้อย <laughs> โอ้โหมาเป็นตัวแรกนะดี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 นะครับผม80ใบน้องโนเอลมาก็ถือว่าลึกแต่ว่าไปกันต่อครับ ก็ขอให้น้องมาอีก <laughs> แค่นี้มันยังไม่พอน้อง มาอีกเถอะ อย่าเล่นตัวแต่แบบออกตัวระดับSR หลายๆตัวแบบนี้ก็ดีนะจะได้เอาไปแลกตัวไปกันต่อครับผมจังหวะนี้ประตูเปิดมาแล้วชุดดีปูครับปู ขอร้องโอ้โห ขอแค่นี้มันยากไปใช่ไหมปูโอ้ผ่านไป100ตัวครับผมได้1ตัว เรามีการันตีอีกเอาง่ายๆตอนนี้โนเอลเรามี1ดาวเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ว่าไปกันต่อโอ้โหประตูเนาะประตูตู้เนี่ยค่อนข้างหนักจัดนะค่อนข้างลึกเลยแหละ <laughs> ไปกันต่อครับประตูดีๆแล้วชุดอีหนูเหลือแค่ปูแล้วปูรอบนี้ มาแล้วอย่าหลุดเลทได้ไหมถ้าไม่หลุดเลทเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากโอ้โหไม่แตกว่ะ กระทิงดำกระทิงดำกระทิงดำโอ้โหไออาณาจักรโคเวอร์ครับผมยัง มันจริงๆมันน่าจะดูได้นะว่าแบบว่ามันลุ้งที่โลไหนอ่ะจะได้ลุ้น <laughs> แบบนี้แบบเราก็ต้องนั่งดูทีละอันอ่ะ การ์ดหรอยังไม่เอาการ์ดได้ไหมไม่ค่อยอยากได้การ์ดเลย เราเล่นการ์ดอีเวนต์ก็ได้แล้วแต่ว่า เรียบร้อยเราเกิดมาจากความผิดเพี้ยนมาทุกตู้มาทุกรอบทุกการสุ่ม พวกมึงนี่นะมาทำไมกันก่อน เรียบร้อยครับโอ้โห สี่ลุงวันนี้ออกตัวเดียว <laughs> โอเคนะครับผมกดไปต่อแล้วปู่ให้ต่อไหมปู่ไม่ให้ต่อครับผมปู่ลืมตาเอ้ยหลับตา <laughs> โอ้โหเล่นหนักจัด200แรกเล่นหนักจัดเลยคือลุงกะจะไม่ให้เลยไงอีก70ใบสุดท้ายครับผม ขอละ ขอโนเอลโอ้โหเป็นไปได้ไหมที่แบบจะมีโนเอลเบิ้ล2อะไรเงี้ย แล้วโนเอลเบิ้ล2นี่ก็โอ้โหประหยัดไปเยอะเลย <laughs> โลภมากโลภมากไปกันต่อครับผมนี่จะบอกนะว่า200เนี่ยน่าจะได้แค่2ตัวไม่ได้การ์ดด้วย ชุดมาแล้วปู นั่นแหละแค่นั้นปูมันแค่ลืมตาถางตาขึ้นมาออก3ตาได้ไหม <laughs> โอเคนะครับผมมาแค่ตัวเดียว ทีนี้ก็มาลุ้นกันครับว่าน้องโนเอลหรือใครครับผมที่กำลังจะมาตอนนี้เรามี1ดาวแล้วถ้าเราได้อีกสักตัวเนี่ยจะเป็น2ดาวนะ ไปกันต่อครับไม่มา มาไหมยังไม่มาครับผม ขอดีๆมาไหมกระทิงดำโอ้โหเรียบร้อยโอ้ยยังโอ้โห ดีนะปู่กิฟโซที่ออกมา กระทิงดำได้ไหมกระทิงไม่นะโอ้ยัง เอามาละมาแล้วเฮ้ยยังโอ้โหลึกโอ้การ์ดรอ โอ้โหการ์ดมานะครับผมแล้วเป็น หลุด rate ครับหลุด rate ยับยับเลยตู้นี้แม่ หนักจัดครับผม เป็นตู้ที่หนักจัดเลย <laughs> โอ้โหปู่เอ้ยลืมตามาก็แบบ ดูที่ออก ตู้ดีชุดดีแต่ปู่ไม่น่าจะลืมตา2ครั้งติดใช่ไหม ลืมตา2ครั้งติดโอ้โห มาชดหน่อยไม่ได้ปู่เล่นตัวแล้วเนี่ย <laughs> มารอบนี้ขอมาได้แล้วปู่อย่าเล่นตัวเลย ไม่ออก การ์ดอีกแล้วเหรอยังขอกระทิงดำขอน้องโนเอลจะได้เป็น2ดาวในการันตีแรกปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาไหมมาไหม ยังไม่มาสลับถัดไปครับมาไหม ไม่มาครับผมแล้วก็ไปต่อครับ อุ้ยด้วยกระทิงดำแล้วเป็น นั่นแหละใช่ปะพี่น้องของฉันจำได้ตอนด้านหลังนั่นแหละมาแล้วน้องโนเอลวาคิลี่ครับผมหรือการันตีปะไม่ใช่การันตีใช่ไหมไม่การันตีโอเคตอนนี้มี2ดาวแล้วเฮ้ยชื่นใจอ่ะหรือเปล่าวะอ๋อเรานับจากการันตีด้วยใช่ไหม2ดาวใช่ถูกแล้ว2ดาวหรือเปล่าวะเราได้มาตัวแรกแล้วก็การันตีที่กำลังจะถึงเป็น2ดาวถ้าเกิดว่าออกก่อนที่มันจะการันตีนี่ก็เฮ้ยปู่จะลืมตา3ครั้งติดเหรอ เป็นไปไม่ได้เฮ้ย บอกแล้วว่าช่วงหลังปลายมันดีปลายมันดีเฮ้ยออกมาอีกได้ไหมออกมาอีกได้ไหม <laughs> ออกมาอีกไม่ได้โลภเลยไม่ได้โลภเลยจริงๆไม่ได้โลภ <laughs> เอาอีกมาไหนๆก็หลุด rate มาเยอะแล้วขอแบบตรง rate เยอะๆได้ไหมตรง rate แบบติดกันอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหม มันต้องเป็นไปได้แล้วแหละโอ้โหการ์ดมาแล้วเป็นการ์ดโนเอลไหมเรียบร้อยการ์ดโนเอลอย่างน้อยก็มีการ์ดโนเอลใช้ครับผม2 ดาวไม่เท่าไหร่ จะ30แล้ว ก่อน30นี่แบบได้อีกสักตัวไหม ประตูดีโอ้ยอีหนูชุดไม่มาเสียดายหนูชุดไม่มา ปาดเหงื่อก่อน <laughs> ไม่น่าจะถึง5ดาวเพราะว่าผมมีเก็บแค่อันเดียวอะเสียดายมากเลยผมไม่น่าจะเอาเศษสารพัดเนี่ยไปอัพตัวอื่นมั่วเลย <laughs> ต้องรอบอสเกิดอะ ไม่ออกครับผม เรียบร้อยเลยแล้วก็ใกล้จะถึงรอบสุดท้ายกันแล้วครับผมกับ10ใบสุดท้าย นะฮะ น้องโนเอลวาคิลี่ ปึ๊บอันนี้การันตีผมขออนุญาตข้ามได้ไหมเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันจะแตกกี่ลุงถ้าแตก2ลุงก็มีลุ้นอยู่โอ้หลับตาแบบนี้ หลับตาแบบนี้ปู่ <laughs> หรือว่ามันมีกฎอีกรอบหนึ่งวะผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวข้ามไปก่อนปึ๊บแล้วออกเป็นโนเอลแสดงว่าไม่มีใช่ไหมเริ่มต้นใหม่โอเคเริ่มต้นใหม่ครับผม อ่ะตอนนี้ก็ ไปแลกตั๋วเพิ่มดีกว่านะครับผมแล้วค่อยมาสุ่มต่อครับตอนนี้เรามี2ดาวแล้ว รวมกับอันนั้นเป็น3ดาว4ดาว5ดาวขาดอีกดาวเดียวอะ หรือเปล่าวะต้องรอดูก่อนว่ามันจะออกต่อไหม เดี๋ยวขออนุญาตแบบไปแลกตั๋วก่อนนะ จริงๆมันต้อง5ดาวอ่ะน้องโนเอลมันถึงแบบจะตึงเปี้ยเพราะว่ามันต้องมาเปิดป้องกันให้ตัวเองก่อน ตรงนี้51ใบเราก็แลกไปก่อนครับผมปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้12เราต้องขาดอีก12ใช่ไหมโอเคขาดประมาณเท่านี้เราก็แลกมาเป็นตัวนี้แล้วก็มาแลกตั๋วอีกรอบนะครับผม มาถึงวันนี้จะไม่ได้การันตีหลายรอบนะได้แค่ประมาณ2รอบครึ่งแต่ว่าเราก็สู้ <laughs> ไปกันต่อครับรอบนี้การันตีรอบที่2ครับแต่ไม่ถึงการันตีนะบอกไว้ก่อน <laughs> ไปแล้วเปิดรอบแรกมาแล้วปูปึ๊บ นั่นแหละให้มันชื่นใจแบบนี้การ์ดไม่ต้องเราไม่สนใจการ์ดโอ้โหแตก2ด้วยโนเอลมา2จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเกมโอ้โหแล้วการ์ดเป็นหลุด rate เลยครับผม ใจสลายตั้งแต่เริ่มอย่างน้อยก็แตก2ครับยังมีลุ้นตั้งแต่เริ่มนะขอเป็น3ดาวได้ไหมไม่แบบนี้ไม่เรียบร้อยมาตลอดครับผม ดวงตาพระอาทิตย์เที่ยงคืนแต่ยังดีที่เป็นน้อง ดีอยู่ดีอยู่ <laughs> ออก2ตัวหลุด rate ได้ไงวะเนี่ย โอ้อุตส่าห์มีลุ้นนะ2ตัวไม่ได้ต่างอะไรจากตัวเดียวเลยโอ้โห หลุด rate ไปได้ยังไงวะเนี่ยโอ้ยไปต่อครับผมไปต่อ นะน้องโนเอลเรา จะจบที่เท่าไหร่จะต้องรอไอ้ บอสเบเทลกิกามาไหม เพราะว่าเราไม่มีเพราะ ไม่ลืมโอ้โหโอ๊ยได้อยู่ได้อยู่แต่มีโอกาสหลุด rate สูงนะเพราะว่าปู่ไม่ลืมตาเฮ้ยรอบนี้ปู่มาว่ะ แต่เป็นการ์ดเหรอมีโอกาสเป็นการ์ดสูงเลยนะว่าแล้ว <laughs> เป็นจริงๆด้วยการ์ดโอเคแล้วได้เป็นการ์ดน้องโนเอลครับผมอ่ะถือว่าดี ได้มาขัดเป็น 60% แล้วเวลาแบบตีแล้วมันจะได้โยยุไง ไปกันต่อครับผมจังหวะนี้แล้วลืมตาต่อเนื่องไหม ปึ๊บโอ้โห ปู่เอ้ย น่าจะได้2ดาวนะวันนี้กับประมาณ300ใบแหละ ลองรอดูเช็คทีหลังผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเตรียมมาไว้เท่าไหร่ <laughs> โอ้2ดาวเองเหรอ2ดาวรวมกับที่ผมมีเศษสารพัดอีกจริงๆอยากได้อีก2ตัว2ตัวจบเลย โป๊ะอยากเล่นวันนี้นะครับผมไม่ได้อยากเล่นวันหน้าโอ้โห ไม่ออกนะครับผม และในตอนนี้เราก็เหลืออีกไม่กี่รอบกันแล้วครับผมเราไปกันต่อครับกับปู่ที่ไม่ยอมลืมตาลูกคุณหนูชุดดีและปู่โบ๊ะเรียบร้อยครับผมปู่ไม่ลืมตาแล้ว <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้ตลอดเลยวะประมาณสัก200การันตีรอบหลังอ่ะจะเป็นแบบนี้เลยนะคือปู่ไม่ลืมตา โอ้โหแล้วยูโนมาเพียบ3อัน มาทำไมก่อนฮึบปู่ ขอร้องจริงๆเนี่ยชุดลูกคุณหนูมาหลายรอบแล้ว โบ แค่ลืมตามันยากอะไรแล้ว double 2เป็นโนเอล2ได้ไหมโบอู้ยแตก3ชื่นใจเลยขอเป็นโนเอล2ได้ไหม <laughs> โอ้โหการ์ดมานะครับผมแล้วการ์ดโอเคการ์ดโนเอลตรง rate ไปก่อน1รอบครับผม ถ้าเป็นแบบการ์ดโนเอลมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย <laughs> ขอเป็นกระทิงดำกระทิงดำโอ้โห หน่วยอันซีโอ้โหหน่วยอินซีสีเงินเรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง <laughs> อุตส่าห์แตก3ไปแล้วหนึ่งครับผม เหลืออีกหนึ่งมีลุ้นอีกหนึ่งเป็นอะไรเป็นการ์ดหรอไม่เอาไม่เอาเป็นหน่วยกระทิงดำได้ไหมโนเอลไม่ออกหลายรอบแล้ว เป็นการ์ดเหรอโอเคเป็นการ์ดแล้วการ์ดวาเนซ่ามาได้ยังไงก่อนโอ้โห แตก3หลุด3รอบติด โอ้โหชื่นใจเลยเป็นอะไรที่ชื่นใจมากตอนเนี้ย แต่ยังดีที่มีการ์ดมาแต่อยากได้ตัวจริงๆ <laughs> ตัวนี้คือมันต้องการดาวไงไม่ได้ต้องการการ์ดโอ้เปิดต่อครับผมแล้วแบบดาวออกเหลือแค่ปู่แล้วปู่ไม่ลืมครับผมจัดไปถือว่า ใจสลายกันพอสมควร <laughs> โอเคนะครับผมน้องโนเอล2ดาว ได้3ดาวกับรวมเศษโอเคหมดด้วย นะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็สุ่มไปอยู่ที่ประมาณ280ใบกับการ์ดโนเอลเนี่ยขัด3ใช่ไหมเรามาดูกันดีกว่า รอบหลังๆเนี่ยไม่ออกเลยออกแต่การ์ดโอ้ยเหมือนได้ยินอะเหมือนได้ยินแบบว่าเราต้องการเฮ้ยต้องการตัวนะออกการ์ดรัวๆเลย <laughs> โอเคขาดไม่ได้ดีขาด2นะครับผมขาด2อ่ะโยยุปึ๊บปึ๊บแล้วก็เพิ่มไปเป็น 70% แค่นี้ก็น่าเล่นแล้วเล่นได้แล้วเนี่ยโยยุ 70% แล้วก็ส่วนที่มันเล่นได้จริงๆมันคือดาวครับ <laughs> น้องโนเอลมันจะโดนเปิดก่อนนะผมที่ผมไอสาเหตุที่ผมเนี่ยต้องการดาวก็คือน้องโนเอลเนี่ยจะโดนเปิดก่อน <laughs> เราต้องทำเราต้องทำให้ถึง5ดาวครับเพื่อที่จะเนาะ <coughs> เพื่อที่จะทำให้น้องโนเอลเนี่ยได้เปิดหลังอ่ะ ปึ๊บ ไม่รู้นะครับผมกว่าจะถึงการันตีเนี่ยบางทีมันอาจจะออกถึง3ตัวก็ได้ออกเพิ่มอีก2ตัวแล้วก็อันนี้ดังนั้นผมขอเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนที่อัพดาวไว้ก่อน <laughs> ดองไว้ก่อนได้เป็นประมาณนี้นะครับผม280ใบกับ2ดาวการ์ด2ดาว เสียดายอ่ะอยากได้เป็น5ดาวนะครับผมแหมขาดอีกตั้ง2ตัวไม่ออกเลยเดี๋ยวที่เหลือนะครับผมยังเหลือในเรื่องของไอ้ตัวนี้เล่น quest เนื้อเรื่องนะครับผมก็น่าจะได้อีก 1,200 นะครับผมแล้วก็เติม battle เพิง battle pass <laughs> แล้วก็น่าจะได้อีกอ่ะ อันนี้เราก็ต้องรอกันต่อไปนะ Black Crystal นี้เป็น Black Crystal แบบพรีเมียมหรือว่าอะไรพรีเมียมด้วยโอ้รอบนี้แจก Black Crystal พรีเมียมเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch ว่ากู ไปสักทีไอ้สัตว์กูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง เพราะ